โอเคก็ ระหว่างที่รอรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่ง นะครับก็รถอยู่ข้างหลังกำลังมานะครับโดน หนึ่งศูนย์เก้าแซงมานะครับก็ไปเจอกับสี่ศูนย์แปดน่าจะที่คลองปรากฏ นะครับก็ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ตอนนี้ต้องเรียนนิดนึงเพราะว่าฟ้ามันแลบนะครับเดี๋ยวถ่ายเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยพอถ่ายรถไฟเสร็จเนี่ยจะรีบเข้าบ้าน โอเคตอนนี้เราก็กำลังมานะครับเดี๋ยวเราค่อยหันไปถ่ายเนาะโอเคสวัสดีครั้งหนึ่งนะครับนะก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดว่าการทำงานในเซเว่นอ่ะสำหรับคนที่ไม่เคยทำอ่ะแต่คนที่เคยทำแล้วอ่ะไปนะครับคนที่ไม่เคยทำเนี่ยนะครับ อย่างคนทั่วไปอ่ะเขาจะไม่มีวันรู้เลยว่าเฮ้ยเซเว่นอ่ะอยู่แต่ในห้องแอร์ทำงานสบายๆ พอ พอเราได้เข้ามาทำเซเว่นจริงๆได้มาฝึกงานจริงๆอ่ะฝึกงานมันก็เหมือนกับเรามาทำงานถูกไหมนะครับพอเราได้รู้จริงๆอ่ะไอ้เหี้ยไอ้ไอ้คนที่บอกว่าเซเว่นน่ะสบายมันไม่สบายเลยนะครับเพราะว่าวันวันหนึ่งอ่ะลูกค้าก็เยอะนะครับไหนจะต้องไปเติมของจัดของ parcel อะไรต่างๆนานายืนเครื่องสารพัดนะครับนะออคาเฟ่อะไรต่างๆนานานะครับไรเดอร์อะไรอย่างนี้นะครับนะนี่คือการทำงานระดับของเซเว่นนะครับก็จะมีพนักงานแคชเชียร์นะครับก็คือคนที่เขายืนอยู่เครื่องนั่นแหละจะเรียกว่าเป็นเอ่อพนักงานประจำร้านก็ได้แล้วก็จะมีผู้ช่วยผู้จัดการผู้จัดการ เอฟ ซี ผู้จัดการเขตอะไรอย่างนี้นะครับไล่ระดับไปนะครับนะครับ ถ้าใครที่เรียนปัญญาภิวัฒน์เนี่ยจะเข้าใจนะครับนะผมก็ไม่เคยเรียนเพราะผมได้เข้ามาเรียนและได้ทำงานเซเว่นเนี่ยผมเข้าใจแล้ว นะครับว่าการทำเซเว่นมันไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะคนที่ยืนเครื่องเนี่ยยืนนานๆมันก็เมื่อย นะครับ ยืนไปนานๆน่ะมันเมื่อยนะครับบางทีผมนั่งอ่ะผมฝึกมาสามวันเนาะวันนี้ก็เป็นวันหยุดหยุดสองวันวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับแล้วก็จะไปทำงานอีกทีหนึ่งวันเสาร์นะครับก็คือไปไปฝึกงานอีกทีวันเสาร์ก็คือผมทำ ห้าวันหยุดสองวันนะครับบางที่ก็หกวันหยุดหนึ่งวันแล้วแต่ผู้จัดการสาขาของแต่ละคนของแต่ละสาขานั้น นะครับเพราะว่าแต่ละสาขาแน่นอนครับมันไม่เหมือนกันหยุดหนึ่งวันสองวันนะครับแต่ที่ผมมาฝึกเนี่ยเขาหยุดสองวันนะครับนะเพราะว่าเราเป็นเด็กใหม่เนาะเราก็เหมือนเป็นพนักงานใหม่แหละนะครับนะอ่า โอเคมาแล้วสองหนึ่งหนึ่ง นี่ก็เป็นการทำงานคร่าวๆของ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ทำได้ไม่มีผิด นะครับคุณอยากทำเซเว่นเชิญไม่มีใครมาดูถูกคนเอ้ยไม่มีใครมาดูถูกคุณนะครับคุณทำไปเลยนะครับโชว์ความสามารถให้เต็มที่ไปเลยนะครับใครจะมองว่าเราดีไม่ดีช่างหัวมัน นะครับนะเอาสตอม วันนี้เสียเวลามานะฮะประมาณเจ็ดสิบกว่า
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสง
สี่สองหนึ่งสองป่ะ
ผู้โดยสาร
โหฟ้าแลบอะนะ
สถานีชุมแสงโปรด ของและสัมภาระของท่าน
โห
นำลงจากขบวนรถ
อย่างที่บอกนะครับว่าจันทร์ถึงศุกร์โดยส่วนใหญ่เนี่ย
ชานชาลา
จะเป็นเด็กนักเรียนนะครับคนที่ไปทำงาน
ขบวนรถธรรมดา
จันทร์ถึงศุกร์และหยุดวันอาทิตย์
ขบวนที่สอง
ก็คือวันเสาร์อาทิตย์
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง
นะครับ
ปลายทางสะพานหิน ตั๋วโดยสารเรียบร้อยแล้ว ขอและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถเรียบร้อยแล้ว การทางซ้ายสะพาน
โห โดนฝนนะฮะ ชุมแสงฝนยังไม่ตกเลย นะครับ อ่า โห โดนฝนมาน่าจะตรงสถานีนครสวรรค์นะฮะ เพราะว่าตอนนี้นะนครสวรรค์ฝนตกนะครับ แล้ววันนี้สอสอนรามน้ำเพชรมาด้วยนะฮะ อ่า อยู่ที่ตลาดรวยทรัพย์ บทพห้าปิดท้าย โอเค ไปยังสวยงามฮะ สองหนึ่งหนึ่งก็ รถไฟขบวนนี้เนี่ยเป็นขบวนที่นั่งบ่อยสุดนะครับ รองลงมาก็เป็น หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ สองศูนย์สอง แล้วก็ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะฮะ นะครับ โอเค ออกไปอย่างสวยงามเนาะ อย่างที่ผมบอกอะนะครับ การทำเซเว่นน่ะ คนก็มองว่าเฮ้ยมันสบายอะมันสบายตรงไหนนะครับ ตอนแรกผมอะเอาตรงนะ ผมอะไม่เคยทำงานเซเว่นมาก่อนเลย เป็นแค่ลูกค้า นะครับนะ เป็นแค่ลูกค้าที่เข้าไปซื้อไปใช้บริการเท่านั้น นะครับ พอเราได้มาฝึกจริงๆเนี่ยนะครับ เหมือนเรามาทำงานเนาะ อย่างที่ผมพูดไป มันก็เหมือนกับว่า เออ เราก็รู้แล้วว่า เออ ในระบบเซเว่นน่ะ มันไม่ใช่สบายนะเว้ย ไหนจะต้องไปเติมของจัด shelf จัด shelf ก็คือจัดของให้มันแบบว่า หันโลโก้ออกมานะครับ อย่างสมมติว่าอะไรอะ เลอย่างเงี้ย ก็ต้องหันเลออกมาเป็นรูปภาษาไทยที่เป็นวงกลมสีส้ม นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะนะครับ คนที่เขาทำบ่อยๆเนี่ยทำประจำเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้ว ออดิตอะไรต่างๆนานาเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะ วันหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าพันกว่าเรื่องได้นะครับนะ ก็สามวันที่ผ่านมาเนี่ยผมทำอะไรบ้างนะครับ ยืนเครื่อง นะครับ จัดของนะฮะ เลี้ยงของแล้วก็เมื่อวานก็กวาดแล้วก็ถู นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมทำ นะครับนะ โอเคก็ ตอนนี้ฟ้าแลบเนาะก็กลัวว่ะนะครับนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ วันนี้มาพูดคุยนะครับ แค่นี้ก่อน